ในหมู่บ้านเล็กๆที่ตั้งอยู่ท่ามกลางป่าใหญ่ อากาศในยามเช้าเย็นสบาย และธรรมชาติรอบๆ ดูเหมือนจะสื่อถึงความสงบสุข แต่ท่ามกลางความสงบสุขนี้ กลับมีเรื่องราวบางอย่าง ที่ยังไม่ได้รับการเปิดเผย ในหมู่บ้านนี้ ดูเหมือนจะไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษ แต่ทุกคนรู้ดีว่า มีชายคนหนึ่ง ที่อยู่ในหมู่บ้านนี้ ไม่เคยได้รับความไว้วางใจจากใครเลย เขาคนนั้นมีชื่อว่ามืด หรือคนในหมู่บ้านมักเรียกเขาว่าไอ้มืด เขาเป็นชายหนุ่มที่ดูเหมือนจะไม่แตกต่างจากคนทั่วไป แต่ด้วยพฤติกรรมที่ชอบลักเล็กขโมยน้อย จึงทำให้ชื่อเสียงของเขานั้นถูกติดปากไปทั่ว มืดเป็นคนที่ไม่เคยถูกจับได้เลยสักครั้ง แม้จะมีหลายครั้งที่มีคนเห็นเขาก่อเหตุขโมยของ แต่ก็ไม่มีหลักฐานเพียงพอที่จะทำให้เขาถูกลงโทษเลย ในขณะที่คนในหมู่บ้านดำเนินชีวิตตามปกติ แต่มืดกลับมีความคิดที่ผิดพลาดขึ้นมา เมื่อได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับบ้านของยายแก้ว บ้านไม้เก่าๆที่ตั้งอยู่กลางป่า ท่ามกลางความรกร้าง บ้านหลังนี้เคยเป็นของยายแก้ว หญิงชราผู้มีชื่อเสียงในหมู่บ้าน ด้วยความเมตตาและความเอื้อเฟื้อที่เธอเคยให้กับทุกคน จนกระทั่งวันหนึ่ง ยายแก้วจากไป อย่างไม่มีใครทันได้เตรียมใจ บ้านของยายแก้วนั้นถูกทิ้งร้างมานานแล้ว ไม่มีใครไปเยี่ยมเยียนหรือดูแลอีกเลย และเช่นเดียวกับหลายๆคนในหมู่บ้าน ที่มีความสงสัยเกี่ยวกับทรัพย์สินที่อาจจะยังคงซุกซ่อนอยู่ในบ้านหลังนี้ มืดก็ไม่ต่างจากคนอื่นที่เริ่มเห็นโอกาสที่จะเติมเต็มความต้องการของตัวเอง จากสิ่งที่ยังคงอยู่ในบ้านหลังนั้น เขารู้ว่าคนในหมู่บ้านคงจะไม่มีใครคิดจะไปยุ่งเกี่ยวกับบ้านของยายแก้วแล้ว เพราะบ้านมันดูรกร้างและไม่มีเจ้าของมาหลายปี และในความเงียบสงบของคืนหนึ่ง มืดก็วางแผนที่จะไปขโมยของในบ้านหลังนั้น เพื่อเติมเต็มความต้องการของตัวเอง โดยไม่ต้องทำงานหนักเหมือนที่ผ่านมา ในค่ำคืนที่มืดสนิท ไม่มีแสงไฟใดๆ ยกเว้นแสงจันทร์ที่แผ่กระจายลงมาจากท้องฟ้า บ้านของยายแก้วที่ตั้งอยู่กลางป่า ก็ดูเหมือนจะหลับไหลไปในความมืดมิด บรรยากาศในรอบๆบ้านดูเงียบเหงาและแปลกประหลาด บรรดาต้นไม้สูงใหญ่ล้อมรอบบ้าน เหมือนจะคอยสังเกตการบ้านไม้เก่าๆนี้ ที่ถูกทิ้งร้างมานานหลายปี ดูเหมือนจะไม่มีใครเข้าไปใกล้และไปดูแลมันเลย แต่ในค่ำคืนนี้ บ้านหลังนั้นกลับดูเหมือนจะซ่อนความลับบางอย่างไว้ในความมืด มืดยืนอยู่ท่ามกลางเงามืดของป่า ข้อมือของเขาเหงื่อออก มือที่จับมีดพับอันเก่า มีรอยเปื้อนฝุ่น เขามองไปที่บ้านของยายแก้ว จากที่มุมหนึ่งของป่า ที่ที่เขาได้ซุ่มซ่อนตัว เพื่อรอเวลาที่จะเข้าไปขโมยของ มืดรู้ดีว่าบ้านหลังนี้ไม่ได้รับการดูแลมานาน และไม่คาดหวังว่าผู้คนในหมู่บ้านจะมาสนใจอีกต่อไป ความคิดนั้นทำให้เขากล้าหาญมากขึ้น เขาก้าวย่างเข้าไปใกล้ๆบ้านช้าๆ ด้วยความระมัดระวัง เขายืนอยู่หน้าประตูบ้านที่เปิดออกเล็กน้อย ไม้เก่าๆของประตูมีร่องรอยจากการใช้ชีวิตมานาน มืดยกมือขึ้นเพื่อผลักประตูเบาๆ และเสียงของไม้ที่ยึดติดกันดังแผ่วๆ มืดเดินเข้าไปในบ้าน ทันทีที่เขาก้าวข้ามผ่านประตู เขาก็พบกับอากาศที่เย็นชื้น และเหมือนมีฝุ่นหนาตามพื้น ห้องในบ้านมืดสนิท ไม่มีไฟส่องสว่าง เขารู้ดีว่าไม่มีใครอยู่ที่นี่แล้ว และเขาก็ไม่ต้องการให้ใครรู้การกระทำของเขา เขาหยิบไฟแช็กจากกระเป๋ากางเกงขึ้นมา และจุดไฟขึ้นมาเล็กน้อย เพื่อให้แสงสว่างพอที่จะทำให้เขาเห็นทางข้างหน้า แสงไฟจากไฟแช็กส่องไปที่ผนังไม้ที่เต็มไปด้วยฝุ่น ผสมกับรอยแตกร้าวจากบ้านที่ถูกทิ้งร้างมานาน ข้าวของภายในบ้านดูเหมือนจะยังคงอยู่ในที่เดิมๆ โดยเฉพาะในห้องที่เขาคิดว่าน่าจะมีทรัพย์สินบางอย่างซ่อนอยู่ เขาค่อยๆเดินไปยังห้องนั้น ข้ามผ่านไม้กระดานที่หักพังไปบางส่วน เสียงของไม้ที่กดกระทบบนพื้นดังขึ้นเบาๆ ที่เป็นเสียงสะท้อนในความมืด เมื่อเขาก้าวเข้ามาในห้องเก็บของ เขาเห็นสิ่งของที่ดูเหมือนจะถูกเก็บไว้อย่างดี แม้จะมีฝุ่นปกคลุมอยู่ตามมุมต่างๆ ข้างในห้องนั้นมีเก้าอี้ไม้เก่าบางตัว โต๊ะไม้ที่ถูกทิ้งเอาไว้โดยไม่มีการใช้งาน ข้าวของที่ยังคงอยู่ดูเหมือนจะไม่ถูกแตะต้องมานาน แต่ทันทีที่สายตาของมืดหยุดที่มุมห้อง เขาก็เห็นกล่องไม้เก่าๆ ที่ดูเหมือนจะซ่อนของมีค่าเอาไว้ มืดเดินเข้าไปใกล้กล่องนั้น เขาหยุดมองมันครู่หนึ่งก่อนจะเปิดมันออก กล่องไม้นั้นเปิดเผยของข้างใน มันเป็นเงินทองและเครื่องประดับบางชิ้น ที่ถูกเก็บไว้อย่างระมัดระวัง เขารู้สึกได้ถึงความตื่นเต้นและโลภในใจ เขารีบหยิบเงินและเครื่องประดับเหล่านั้นขึ้นมาใส่ลงในกระเป๋าของเขา ในขณะที่เขากำลังดำเนินการอย่างรวดเร็วเพื่อขโมยของ เหมือนกับทุกครั้งที่ผ่านมา ทันใดนั้น เขาก็รู้สึกถึงบางสิ่งที่แปลกประหลาด ความรู้สึกเหมือนมีใครสักคนยืนอยู่ข้างหลังเขา มืดหันควับไปข้างหลังอย่างรวดเร็ว สายตาของเขาต้องสะท้อนกับแสงบางๆ ที่กระพริบจากมุมมืดของห้อง ตรงนั้นมีแสงบางๆ ที่มันค่อยๆชัดขึ้น ชัดขึ้น จนดูชัดเจน มันคือวิญญาณของยายแก้วที่ปรากฏขึ้นมา ยายแก้วยืนอยู่มุมห้องตรงนั้น ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและเศร้าโศก สายตาของเธอจ้องมองมาที่มืด ด้วยความโกรธและความผิดหวังที่เขาเลือกทำผิดอีกครั้ง เสียงของเธอแผ่วเบาแต่ชัดเจนในหูของมืด ไอ้มืด แกกำลังขโมยของของฉันงั้นหรือ เสียงนั้นเหมือนเสียงจากฝันร้ายที่ทำให้มืดชะงัก และหัวใจของเขาหยุดเต้นไปชั่วขณะ มืดยืนนิ่งอยู่กลางห้อง ในขณะที่วิญญาณของยายแก้วจ้องมองมาที่เขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความโกรธและความผิดหวัง ความเย็นที่แผ่กระจายอยู่ในอากาศทำให้เขารู้สึกเหมือนหัวใจของเขาหยุดเต้น การหายใจของเขากลายเป็นความหนักหน่วง ราวกับมีบางสิ่งกดทับอยู่บนอกของเขา ความเงียบในห้องนั้นดูเหมือนจะกลายเป็นเสียงดังก้องในหูของเขา มืดพยายามจะขยับขาของตัวเอง แต่เท้าของเขากลับเหมือนถูกตึงเอาไว้กับพื้น ทำไมแกถึงทำแบบนี้ไอ้มืด เสียงของยายแก้วดังขึ้นอีกครั้งในความมืด เสียงนั้นไม่ใช่แค่คำถาม มันเป็นเสียงที่คล้ายกับเสียงของคนที่ถามถึงความยุติธรรม ที่แฝงไปด้วยความโกรธอยู่ภายในใจ มืดพยายามจะหันไปมองทางอื่น หรือทำอะไรสักอย่างเพื่อหนี แต่เขาไม่สามารถขยับตัวได้เลย ร่างของยายแก้วดูจะลอยขึ้นมาเหนือพื้น เสียงฝีเท้าของเธอ ดังอยู่รอบตัวของมืด ร่างของเธอโปร่งแสง และพลังงานบางอย่าง ที่แผ่ไปรอบตัวของเธอ มันทำให้มืดรู้สึกเหมือนว่าตัวเองกำลังจะถูกดูดเข้าไป แกคิดว่า ผลกรรมของแกจะไม่ตามมาหรือ วิญญาณของยายแก้วพูด รอยยิ้มเล็กๆที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเธอ มืดเริ่มรู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ เขารู้สึกถึงความหนาวเหน็บที่แผ่กระจายไปทั่วร่างกาย ความรู้สึกผิด และความกลัวเริ่มแทรกซึมเข้ามาในหัวใจของเขา เขาไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ และความโลภของตัวเองจะนำเขามาถึงจุดนี้ได้ ผมขอโทษ ผมผิดไปแล้ว มืดพูดด้วยน้ำเสียงที่สั่นไหว เขารู้ว่าไม่มีคำขอโทษใดๆ ที่จะทำให้สิ่งที่เขาทำไปนั้นกลับมาเป็นปกติได้ แกจะต้องได้รับผลกรรมที่แกได้ทำลงไป ไม่ใช่แค่ตอนนี้ แต่แกจะต้องเจอกับความเจ็บปวด และการสูญเสียในชีวิตของแก ไม่ว่าจะหนีไปที่ไหน กรรมก็จะตามแกไป คำพูดของยายแก้ว ทำให้มืดรู้สึกถึงความทุกข์ที่จะตามมา เขากลัวจนไม่สามารถยืนอยู่ได้ ร่างของเขาสั่นเทา ความคิดเริ่มสับสน เขาพยายามหลับตาและหนีความกลัวที่เพิ่มขึ้น แต่ก็ไม่สามารถหลบหนีได้ เพราะเหมือนมีบางสิ่งที่ผูกมัดเขาไว้กับการกระทำของตัวเอง ในช่วงเวลานั้น มืดเริ่มเห็นภาพต่างๆที่เหมือนจะย้อนกลับไปในอดีต ภาพที่เขาเคยลักเล็กขโมยน้อยจากผู้คนในหมู่บ้าน ภาพของเขาที่หลบหนีจากความผิดโดยไม่เคยคิดถึงผลที่ตามมา ภาพของเขาที่เคยมองข้ามความเจ็บปวดของคนอื่น เพียงเพื่อให้ได้สิ่งที่ตัวเองต้องการ แกจะต้องชดใช้กรรมที่แกก่อขึ้นเอง เสียงของยายแก้วดังขึ้นอีกครั้ง ก่อนที่วิญญาณของเธอจะค่อยๆจางหายไปในความมืด ความเย็นที่แผ่ไปทั่วร่างกายของมืด ค่อยๆหายไป แต่เขายังคงยืนนิ่งอยู่กับความรู้สึกผิดที่ยังคงสะท้อนอยู่ภายในใจ มืดก้มมองไปที่มือของตัวเอง มือที่เคยหยิบของที่ไม่ใช่ของตัวเองไป เขาสัมผัสได้ถึงการตอบสนองของกรรมที่เขาทำ เขารู้ว่าเขาตัดสินใจขโมยสิ่งของจากบ้านของยายแก้วในคืนนั้น ไม่ใช่แค่การทำผิดเล็กๆน้อยๆ แต่มันคือการกระทำที่ทำให้เขาต้องเผชิญหน้ากับผลลัพธ์ที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ เมื่อเห็นดังนั้น มืดจึงรีบกลับไปที่หมู่บ้าน ด้วยหัวใจที่หนักอึ้งและสับสน การกระทำในคืนนั้นไม่เคยหลุดออกจากความคิดของเขาเลย เขารู้ดีว่าทุกสิ่งที่เขาทำมันไป ไม่ได้จบลงเพียงแค่การขโมยสิ่งของ แต่เป็นการฝ่าฝืนของกฎธรรมชาติที่จะต้องถูกชดใช้ด้วยกรรมที่ยากจะหลีกหนีได้ ในวันแรกหลังจากที่เขากลับมาถึงหมู่บ้าน มืดพยายามทำตัวเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เขากลับไปใช้ชีวิตตามปกติ แต่ทุกย่างก้าวของเขากลับรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างตามติดเขาไป ไม่ว่าจะไปที่ไหน มืดก็รู้สึกเหมือนถูกมอง และถูกคาดหวังให้ชดใช้ในสิ่งที่เขาได้ทำลงไป ในคืนหนึ่ง เมื่อเขากลับไปที่บ้านของตัวเอง และนั่งอยู่ในห้องมืดๆ ที่เต็มไปด้วยความเงียบ เขาก็ได้ยินเสียงบางอย่างดังขึ้นในหู เสียงของวิญญาณยายแก้วที่ดังเข้ามาในใจของเขา เหมือนกับเสียงที่ยังคงทวงถามไม่รู้จักจบสิ้น มืดพยายามหลับตาเพื่อหนีจากเสียงนั้น แต่ก็ไม่สามารถทำได้ แกหนีไปไหนไม่ได้หรอก เสียงของยายแก้วดังขึ้นในหูของเขาอย่างชัดเจน เหมือนรู้สึกว่าตัวเองถูกตาตึงไว้ที่เดิม สภาพแวดล้อมรอบๆดูเหมือนจะเปลี่ยนไป สิ่งที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน ในตอนนั้นเองเขาก็เห็นภาพบางอย่างในจิตใจ ภาพของเขาที่เคยทำสิ่งไม่ดีต่อคนอื่น ภาพที่เขาเคยโกหกหลอกลวง และขโมยของที่ไม่ใช่ของตัวเอง ภาพเหล่านั้นเหมือนจะตามเขามาอยู่เสมอ และเขาก็ไม่สามารถหลบหนีมันได้ มืดเริ่มรู้สึกถึงความเจ็บปวดที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน ในตอนนั้นเอง เขาเข้าใจแล้วว่า กรรมที่เขาได้ก่อขึ้นนั้น ไม่ใช่แค่การกระทำในคืนนั้น แต่มันเป็นผลลัพธ์ที่สะท้อนกลับไปในชีวิตของเขา ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน เขาก็ไม่สามารถหนีจากความผิดที่เขาทำไปได้ ความรู้สึกผิดและความทรมาน เริ่มแผ่ไปทั่วร่างกายของเขา เขารู้สึกว่าเขาต้องชดใช้กรรมนี้ด้วยการเปลี่ยนแปลงตัวเอง เขาต้องทำสิ่งที่ดีกว่าเพื่อสะสางการกระทำผิดนั้น มืดจึงตัดสินใจไปที่หมู่บ้านในวันถัดมา เขานั่งสมาธิอย่างเงียบสงบพร้อมกับขออโหสิกรรมจากทุกสิ่งที่เขาได้เคยทำ และขอให้ตัวเองได้ชดใช้กรรมที่เคยก่อขึ้น แม้เขาจะไม่สามารถย้อนเวลาไปแก้ไขสิ่งที่ทำไปแล้ว แต่เขารู้ว่าเส้นทางเดียว ที่เขาจะรอดพ้นจากกรรมนี้ได้ คือการปรับตัวเองและทำความดีให้มากขึ้น ทุกวันหลังจากนั้น มืดเริ่มทำการกุศลเพื่อช่วยเหลือชาวบ้าน และพยายามใช้ชีวิตอย่างมีคุณธรรม แม้จะมีความรู้สึกผิดที่ยังคงอยู่ในใจ แต่เขาก็พยายามชดใช้มันด้วยการกระทำดี เพื่อให้เป็นการแก้ไขผลกรรมที่เขาได้ก่อขึ้น หลายปีผ่านไป เขากลายเป็นคนที่ชาวบ้านเคารพและเชื่อใจ แม้จะไม่มีใครพูดถึงสิ่งที่เคยเกิดขึ้นในอดีต แต่มืดก็รู้ดีว่าเขาได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญ จากกรรมที่เขาต้องเผชิญมา และในที่สุด เขาก็ได้พบกับความสงบสุขภายในใจ เมื่อได้ชดใช้กรรมและทำความดี แม้กรรมจะตามมาถึงในวันที่เขาทำผิด แต่การชดใช้และการกลับตัวจากสิ่งที่เคยทำผิดนั้น ทำให้มืดรู้ว่าทุกคนสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ ถ้าพวกเขายอมรับผิดและเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้น ครับก็จบไปแล้วสำหรับเรื่องราวในวันนี้ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันมาจนถึงตอนนี้นะครับ แล้วเอาไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ